นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน สังคมดีมีวินัยไว้แก้ต่าง เป็นหนทางนำความสุขทุกสมัย หากวินัยหรือศีลหมดจากคนไทย คงหมองไหม้หมองมัวทั่วแผ่นดิน ถ้าสังคมขาดวินัยบ้านเมืองจะเป็นอย่างไร วินัยที่แปลว่ากฎระเบียบ หรือหัวข้อปฏิบัติร่วมกันของชาวบ้าน คืออาคาริยวินัย ซึ่งก็คือเบญจศีลนั่นเอง ศีลในหลากหลาย ความหมายเช่น ความสำรวมระวัง ความไม่ล่วงละเมิด มีพุทธภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่า สุขัง ยาวะ ชรา สีลัง ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา ถ้าอยากให้ไทยสุขสงบเย็น ก็ต้องหมั่นรักษาเบญจศีล เพื่อเป็นหลักประกันในสังคมดังต่อไปนี้ ประกันชีวิตด้วยศีลข้อที่ 1 ไม่โหดร้าย ไม่ฆ่า ไม่รังแกกัน เพียงเพราะอำนาจ โทสะ โลดแล่น พระพุทธเจ้าสอนให้เมตตา มีไมตรีจิตต่อกัน ลดความโหดร้าย เพิ่มเมตตาจิตให้แก่กัน ประกันทรัพย์สินด้วยศีลข้อที่ 2 ไม่ลักขโมยกัน บุญกุศลของชีวิตไม่ใช่ได้ในสิ่งที่ตนเองชอบ ความหายนะจากคอร์รัปชันมีกันแทบทุกวงการ เมื่อเงินเข้าทางขวามือ ความยุติธรรมอาจจะออกจากทางซ้ายมือ เมื่ออามิสเข้าทางหน้าบ้าน ศีลธรรมอาจจะโบยบินหนีออกจากทางหลังบ้าน เงินที่ทุจริตทำให้ผู้ถือหมดสิทธิ์จากความภาคภูมิใจ ประกันครอบครัวด้วยศีลข้อที่ 3 มีศิลปะในการครองรักครองเรือน ต้นรักเจริญงอกงามต้องใส่ปุ๋ยแห่งความซื่อสัตย์ บำรุงด้วยน้ำใจและไมตรี เปลี่ยนจากไข้ในกามเป็นไข้ในธรรม ปัญหาทางเพศ ข่มขืน ท้อง แท้ง ทิ้ง เป็นความน่าสมเพชในสังคม เพราะครอบครัวที่ล่มสลาย เราจึงมีเด็กที่ก้าวร้าว คนแก่ที่อ่อนล้า สามีภรรยาที่หย่าร้าง ประกันสังคมด้วยศีลข้อที่ 4 ไม่พูดมุสา คิดก่อนพูด เพราะคำพูดจะเป็นนายของเรา คำพูดเป็นได้ทั้งศาสตร์และศิลป์ เป็นได้ทั้งเสน่ห์และเสนียด ต้องไม่พูดเอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น ประจบทำให้เสียงาน ประจานทำให้เสียสังคม เวลาพูดให้อมพระมาพูด ไม่อมพิษมาพ่น คนโง่เอาใจไว้ที่ปาก แต่คนฉลาดเอาปากไว้ที่ใจ ประกันสติปัญญาด้วยศีลข้อที่ 5 ไม่ลุ่มหลงกับน้ำเมา ถ้าเลิกเหล้าก็เลิกจน เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เราเติบโตมาด้วยน้ำนม อย่าให้ระทมเพราะน้ำเมา ชีวิตจะสดใส อนาคตจะก้าวหน้า ถ้าห่างไกลจากสุรายาเสพติด ไม่ใช่วันโกนก็ไม่ละ วันพระก็ไม่เว้น วัดไม่เข้า เหล้าไม่ขาด บาตรไม่ใส่ นี่คือวิสัยของคนอับปัญญานะคะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ อุปมาเรื่องศีลนั้น เปรียบดังมารดาแห่งธรรมทั้งปวง คุณความดีที่ยังไม่เกิด ก็จะเกิดขึ้น ส่วนที่เกิดขึ้นแล้วก็ย่อมเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อานิสงส์ของศีลนั้นทำให้มนุษย์ไม่โหดร้าย ไม่มือไว ไม่ใจเร็ว ไม่พูดปด ไม่หมดสติ สังคมจะดีได้ด้วยการมีวินัย คือศีล ที่คอยควบคุมความประพฤติให้เรียบร้อยดีงาม เป็นข้อปฏิบัติให้ละเว้นจากความชั่ว ประกอบแต่สุจริต ไม่เบียดเบียนกันและกัน อย่างนี้แล้ววินัยย่อมสร้างไทยให้สงบเย็นได้อย่างแน่นอนค่ะ ศีลห้าคือหลักนำชัยในชีวิต ไม่ทำผิดสิ่งเลวร้ายล่วงถลำ คือวินัยโลกร่มเย็นเห็นแสงธรรม วินัยนำความสุขทั่วปฐพี